ครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับการแคสเตอร์ซีเอสนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน มาแบบทำให้ Google Chrome ของคุณนะครับ สามารถดู YouTube เวลาดูแบบคนดังๆนะแบบว่าดูว่าเขาได้เงินกี่บาทจาก YouTube นะครับ ได้ติดแฮชแท็กอะไรมั่งครับ ผมก็ไม่ขอพูดยาวนะครับ ก็ดึกแล้วครับ ก็ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันช้านะครับแป๊บนึงครับก็เข้า YouTube ก่อนอย่างแรก อย่างสองเข้า Google นะครับ สังเกตนะครับ Google Chrome ของคุณนะมันจะมีแค่รูปดาวแล้วก็รูปนี้นะครับ มันจะไม่มีรูปหัวใจนะครับ หลายคนก็จะสงสัยนะว่าเป็นเพราะอะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า heartbeat นะครับ แล้วก็ plugin นะครับ กดเข้ามานะครับ หรือไม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ จากนั้น จากนั้นให้คุณกด กดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมา ผมจะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็กดเสร็จมันก็จะขึ้นคำว่า checking ก็รอแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะ ตอนแรกมันจะมีแค่ดาวกับนี้ใช่ไหมครับ พอกดเสร็จมันขึ้น checking เสร็จแล้วก็มันจะขึ้นดาวมาเลยเอ้ยเขาไม่ให้รูปดาวดิรูปหัวใจนะครับขออภัยด้วย จากนั้นคุณก็นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ คือง่ายมากนะครับไม่ต้องทำทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ จากนั้นคุณก็เข้ามาใน YouTube เลย ปกติ YouTube ของ YouTube ของผม ปกติ YouTube ของทุกคนนะครับ มันจะเข้ามาใช่ไหมครับ เข้ามาดูที่วิดีโอนะครับ มันจะไม่ขึ้นลง มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ คือดอลลาร์นะครับ ไอ้ที่ขึ้นมานี่คือเป็นยังไงครับ เป็นเหมือน คือคลิปนี้ได้เงินกี่บาทนะครับ เช่นถ้าคุณไปดูคลิปของเพลงดังๆ หรือยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าได้เงินเป็นพันดอลลาร์หรือว่ากี่หมื่นดอลลาร์นะครับ ผมก็ได้น้อยนะครับ แค่ศูนย์จุดศูนย์สามดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูแฮชแท็กนะครับ ก็ให้กดเข้ามาที่คลิปนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
ครับก็กราบสวัสดีคุณด้วยนะครับก็อยู่กันแล้วก็ชีวิตนะครับก็
เอาเมาส์หาย
ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็จะมา
นี่ครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับเนี่ยครับตรงนี้มันจะเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็ทำให้ดูเนี่ยตรงนี้มันจะเพิ่มเข้ามาจากเดิมที่มันไม่มีนะครับ เนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์นะครับ Facebook Live ไม่มีนะครับส่วนทวิต Google มีนะครับ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณไปดูคลิปดังๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าได้เงินเป็นหลายบาท ได้เงินเป็นหลายดอลลาร์นะครับ นี่ครับ นี่คือแฮชแท็กของผมนะครับที่ผมติดไปนะครับนี่เป็นแฮชแท็กของผม เช่นถ้าคุณไปดูแบบ คุณไปดูคลิปของคนดังๆ แบบเขาก็จะติดแฮชแท็กเยอะมากนะครับ ก็อันนั้นก็มันแฮชแท็กคืออะไรนะครับ ใน YouTube ก็อธิบายเลยนะครับแฮชแท็กคือแบบ สมมตินะครับ ผมลงคลิปเกี่ยวกับยิงปืนแต่ผมติดแฮชแท็กก็เล่นเกม พอคนพิมพ์คำว่าเล่นเกมใน YouTube มันก็จะขึ้นคลิปคลิปของผมมาแบบนั้นนะครับ อธิบายแบบง่ายๆนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือเป็นยังไง ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามและกด subscribe เอ้ย subscribe และกดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ